แจกสูตรทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แจกสูตรนะครับว่าทำแล้วแดงทุกขวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนแล้วก็ส่วนผสมกันนะครับ เราจะใช้ไข่ สองฟองนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมอีกสี่อย่างนะครับ จะเป็น กะปินะครับหนึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำปลานะครับ เราก็คนจนเข้ากันดีแล้วนะครับ นำน้ำนี้ไปตากแดดนะครับ จะเป็นน้ำฝนน้ำคลองน้ำประปาได้หมดเลยนะครับ เอาไปตากแดดเข้าไว้สักวันสองวันนะครับ ให้เขา มีอุณหภูมิที่ร้อนๆนะครับ เราจะใส่ไปหนึ่งช้อนก่อนนะครับ สูตรที่สำคัญก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้พอนะครับ เอามีดเนี่ยเจาะเข้าไว้นะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะครับเขย่าขวดนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้กลางแดดนะครับ แดงแน่นอนนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่มีคำว่าไม่แดงนะครับ